โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้อยู่กับเกม Bloody Roar ภาคสามฮะ
Bloody Roar.
วันนี้มากับคุณเซอร์ปอนอีกเช่นเคยฮะวันนี้เราจะมาท้าดวลกันนะครับผม หลังจากที่คราวที่แล้วเราไปเล่นเอ่อ เกมอุลตร้าแมนกันมานะครับผมวันนี้เราก็มาย้อนวันกันอีกเกมหนึ่งนะฮะ อะไรวะนะ
โอ้คุจิบะ
งั้นก็ซาตาน กดเลยเหรอ
แลนดิ้ง
แรนดอม
เอาละ จะไปลงจอดเฉยเลย
ไงหลวงตัวสีเทาด้วย เมกา
Get ready, fight!
ย้อนวันวาน อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ใส่เลยแล้วกัน
ตึงจังอะ ตึงจังอะ
เออโอ้ยพื้นแตกแต่อยู่ในกรณี
นี่ไง มูชิคิงรู้จักว่า เดี๋ยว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 ตึงเกินตึงเกินตึงเกินอันเนี้ย
เออเออไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
นี่ไงไม่จับด้วยจับไม่เป็น
เออ
อ้าวทำไมมันหลายมุมจังอะ นี่ไง นี่ไงห้าวนะอุ้ย โอ้โหเอาอีกแล้วเหรอ
กัดแม่งเลยยำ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 
กะไม่ใช่ร่างสัตว์เลยหรือไง
ยำกระหม่อม ยำกระหม่อม
นี่ไงสู้เพกเลย นี่คุยอย่างเล
อ่า
ย คิดถึงจังเกมนี้
กดสูตรไม่เป็นว่าจำสูตรไม่ได้ที่จริงไอตัวด้วงนี่
ตัวโด้มันจับได้รัวๆนะ เฮ้ยมาดิไว้ความโอ้โหอยากได้สีสีเงิน บาคูริวเดอะมอล
เดี๋ยวนึงขอมั่วปุ่มหน่อย โอเค เดี๋ยวเขาเพิ่งเข้ามานะ เอาไม่ใช่ปุ่มนี้ เออนั่นมันทำยังไงวะ
ไอโยกโยกโยกหลังแล้วก็กดเตะ ล่างล่างหลังเตะ ล่างหลังแบบเร็วๆแล้วก็เตะอะหลวง อ่า โอ้ยเดี๋ยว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 เอายังเนี่ย เน้นโยกอะเกมเนี้ย โยกหน้าโยกหลังโยกเตะโยกแปลงร่างอะไรเงี้ย เอายัง
ไงวะ ทำไมบอกกด
อุ้ย
เดี๋ยวเข้าใจแล้ว
เอานะ
โอเค
ready ไฟ ได้เหมือนกันแหละ
อ่าไฟไหม้
ไฟไหม้ศาลา
เออแตกเลย
<laughs> กลางอากาศเลย
Get ready, fight!
เดี๋ยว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  เออตึงไปเปล่า แปลงร่างเอาเลือดก่อน <laughs> ตาอะไรแบบนี้วะเนี่ย
ลุกขึ้นมาแล้วก็ แตก
เราสลับข้างกันทำไมเนี่ย โอ๊ย ไป เอ้ย โอ้โหยอมยอมไวเกิน เปลี่ยนยังไงพี่ชาย
ตัวนี้มันเป็นแค่ตัวนี้ตัวอื่นไม่เป็นแล้ว
อ่ะงั้นน้องก็เอาตัวเก่งน้องเหมือนกัน
จริงๆตัวอื่นมันก็มีอีกนะเหมือนกิ้งก่าอย่างเงี้ยมันก็มีท่าหายตัวแต่ว่าไม่จำไม่ได้ ไอตัวนี้มันคือตัวอะไรแล้ว
ไอตัวตะกั่วแตนนะตะกั่วแตนสีขาวอ่ะ เฮ้ย
อันนี้แบทแมนปะ
แบทแมน แม่สาวค้างคาวสุดเซ็กซี่
Get ready, fight!
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้
อุ้ย สิบสี่ตีน ตึงไปตึงไป
โอ้โหหมาป่าย่ำกำหม่อม
เสือเสือ
Get ready, fight!
คำมองเลยกัดเลยกัดหัวนมขาดเลย
กัดได้ไง ทำอย่างนี้ได้ไงฮะ
ไอ้จะเตะอย่างเดียวเลยเหรอฮะ โอ้โหไม่ทัน ถีบเลย ลุกขึ้นมา
โอ้
อุ้ย โอ้โห เสยทันเฉย ออกนอกสนามไปเลยงั้นอะ
อ่าไม่ออกพอดี แต่ก็เอา มันอยู่มันอยู่คิดถึงวันวานอยู่
อืม
เชี่ยมันจัด จะเล่นได้สักสิบคนนะไอ้เหี้ย
<laughs> โนโนอะนะ
อุ้ยลืม
ไอ้ยูริโกะอะ
นี่มันลูกรัก
มาดิ
น้อง น้องบันนี่จะบอกว่า
กับไอ้ไอ้นี่ที่อยู่เหมือนแมวอะ
อ๋อ
ภาคสี่มันถึงจะเป็นแมว เดี๋ยวเดี๋ยวเชนลองมาเล่นไงเนี่ย ล่างดีกว่า เอ้ย โอ้โหโดนยากโดนเย็นยัง เออ นี่ไง นี่นี่ ถีบซ้ำเลย
Get ready, fight!
สวัสดีครับ อ้าว ง่ายยังไง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ละท่าไม่เกรียนพอๆกันเลย
เรา เอ้ย เฮ้ยอะไร
อืมเนี่ยมันสะบัดตูดสะบัดตูดได้ดู
มันทำตัวแดงไม่ได้แล้ว
เฮ้ย
โอ้โห
อย่ามารุนแรงอ่ะ
โดน
โอ้แตกเลยอ่ะตัวท่านั้นก็ไป ชินลอง
โคตรเท่ มาอีกสักสองแมตช์
เฮ้ยเมื่อกี้อยากเล่นชินลองมากชินลองไปไหนแล้ว
นู่นไอ้ที่เหงียงฟันอยู่เนาะ ชีออน ทำไมเราได้ด่านนี้อีกแล้วนี่หรอ
สถานที่
เอาใกล้ไม่ดีนะ มันเล่นไงวะเนี่ย อุ้ย โอ
แรงเกิ้น
อืมโอ้โหเลือกเลือกแค่นั้นเอง
แรงเกิน
เอาตัวใหม่ภาคนี้อะเนาะ เงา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  โอ้ เราก็แรงนะพี่หลวง อุ้ย ติ้งติ้งนะ
เข้ามาใกล้ๆเหรอโดนซะเลยเป็นไง โดนซะ
น้องโดนเหรอ
โดนโดน
ขึ้นไป
จิ้ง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 เหลน
โอ้ตัวอย่างโกง ตีอย่างไว
เอ้ยต้องเอามาเจอกับตัวนู้นต้องเอามาเอาไปเอาตัวนู้นมาเอามาเจอกัน
ได้ได้ได้ เฮ้ย ตัวเมนะ
ก็ ต้องลองต้องลอง
มามาหลงมา
อ่าเปิดก่อนได้ปูดอ่ะ เร็ว
นี่นี่โดดเหรอโดดไปไหน โอ๊ย เดี๋ยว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  แปลกได้เหมือนอะไรงั้นอะ โอ้โหสวยจัด
ปิด damage
วิ่งเข้าไปใส่ไปดี
ระบำเพลิงแปดทิศเออระบำมือ โอ้ยใช่ไหมเข้าปิด เข้าปิดชีวิตเปลี่ยน
ตอกส้นเนี่ยเขาเรียกว่าตอกส้น อื้อหือไม่โดนนะสักอย่าง อุ๊ย โอ้โห เฮ้ยไม่ได้
โอ้โห
โอ้โหเรียบร้อย
ท่านผู้ชม
ยอมยอมตัวนี้ของหลงตึงจริง เนี่ยโอเคครับก็สำหรับวันนี้สำหรับเกม Bloody Roar สามนะครับผมผมกับพี่ปอนต้องลาไปก่อนนะแล้วพบกันใหม่ part ต่อไปครับผม
มันจริงครับท่านผู้ชม
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เจอปืน